สวัสดีจ้า ส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันมาอัปเดตวิดีโอบ้านค่ะ อัปเดตวิดีโอก่อสร้างนะคะ งานต่อ เฮ็ดงานต่อเนาะค่ะ ตอนนี้ช่างก็เริ่มเฮ็ดงานได้หลายเติบแน่ละค่ะ สำหรับห้องน้ำ งานที่เหลือเนาะค่ะ งานที่เหลือก็มีชั้นสอง ชั้นสองก็คือห้องนอนสองห้อง แล้วก็ห้องน้ำหนึ่งห้อง ห้องนอนนี่กั้นห้องกั้นหยังเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เหลือแค่ทาสีกับประตูอันห้องนอนสองห้อง แล้วก็ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ชั้นสองทั้งหมดเลยเนาะค่ะ ตอนนี้ไอ้แฟรงค์ลาวก็ซื้อแอร์มาติดแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็คือห้องนอนชั้นเนี่ย ชั้นสอง แอร์ตัวใหญ่ แอร์ตัวใหญ่ แอร์ซื้อมาติดเรียบร้อยเนาะค่ะ <laughs> ส้มโอว่าคือมาติดไวแท้ ซั้นดอก คนยังบ่ทันได้อยู่อยู่ซั้นดอก แต่ว่าไอ้แฟรงค์ลาวว่า ลาวย้านหาเทื่อกลับเดือนสิงหา เดี๋ยวมันสิบ่ติด ติดบ่ทัน ซั้นว่า เลยซื้อมาติดไว้ ซั้นว่า เอ้า ไอ้แฟรงค์ว่ากลับรอบสองตอนเดือนสิงหานี่คืออยากขึ้นไปนอนบ้านใหม่เลย ซั้นว่า ไอ้แฟรงค์ว่ากลับเดือนสิงหานี่ก็คือเอาพระมาตักบาตรยามเช้าเนาะค่ะ ตักบาตรขึ้นบ้านใหม่ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นนอน ลาวว่าน่ะ <laughs> ลาวอยากนอนบ้านใหม่ลาว เดือนสิงหาเลยฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวให้มันแล้ว เพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิขึ้นบ้านใหม่ก็สิตกแต่งความสวยงามนิดๆหน่อยๆล่ะค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้ก็บ่แม่นว่าสิไปได้เข้าไปอยู่เลยเนาะค่ะ แต่ว่าเฮ็ดถิ่มไว้ คนที่สิไปอยู่ก็อยู่ต่างประเทศพี้เด้ บัดทีนี้ ก็กลับปีละเทื่อเนาะค่ะ แต่ว่าอันพวกของพวกเฟอร์นิเจอร์อิหยังก็ยังบ่ทันได้ซื้อเข้าไว้นะคะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ไปอยู่ ไอ้แฟรงค์ว่าคันซื้อเข้าไปไว้นี่ย้านมันเก่าว่าซั้นว่า <laughs> เพราะว่าก็กลับปีละเทื่อเนาะค่ะ ก็ซื้อของที่จำเป็นจะต้องใช้แค่นั้นเอง จะบ่ซื้อของถิ่มไว้หลายจั่งซี้นะค่ะ ตอนนี้ช่างกำลังเริ่มแก้ประตูเนาะค่ะ ประตูทุกห้องเลย ทุกห้องเลยค่ะ เจ็ดห้อง เจ็ดบาน ประตูอันน่ะ ประตูทั้งหมดในเจ็ดบาน แก้ใหม่เบิดเลยค่ะ เพราะว่าขอบประตูน่ะมันน้อย วงกบกับประตูบ่ได้ขนาดกันเนาะค่ะ มันก็ต้องได้เจียออกให้มันได้ขนาดกัน ช่างเก่า ช่างรับเหมาเก่าเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ขนาดเนาะ ก็ เกินเกือบ 90% ได้ละค่ะ 90% ได้แล้วเนาะ บ้านหลังนี้เนาะ บ้านหลังนี้ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะโดนแหน่เด้อ พู้นน่ะ ไอ้แฟงลาวซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาใหม่เด้อมื้อนี้ <laughs> ลาวมาดูดเบิ่งว่ามันมีรอยแตกรอยร้าวหม่องใดบ่จั่งซี้นะค่ะ เพราะว่าฝุ่นเกาะเต็มเลย แล้วเหลียวบ่เห็นเลยเด้นี่ เหลียวบ่เห็นเลย ต้องเอาเครื่องดูดฝุ่น ต้องซื้อเครื่องดูดฝุ่นมาดูดออก ซั่นว่า ลาวอยากเช็คงานว่ามันมีรอยแตกรอยร้าวบ่กระเบื้องอะนะค่ะ ไอ้แฟงว่าเป็นจั่งซั้นเนาะ เครื่องดูดฝุ่นอันนี้คือดูดได้ดีลาวว่า มันบ่ได้ดูดแต่อันนี้ได้เด้ มันดูดได้เบิดซุอย่างซั่นว่า ดูดอันได้ฮอดก้อนหิน ก้อนหิน เศษปูน เศษหยัง มันดูดได้เบิดว่าซั่น พ่อใหญ่แฟงว่า อู้ คือสมราคาแท้ว่าซั่นดอก เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นบริเวณห้องน้ำชั้นล่างด้านนอกตัวบ้านเนาะค่ะ ไว้ถ้าสำหรับคนเล่นน้ำแล้วแล่นเข้าห้องน้ำอันข้างนอกบ้านได้เลย มันจะได้บ่สกปรกในตัวบ้านจั่งซี้นะ เฮ็ดไว้สำหรับสระว่ายน้ำเนาะค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ บ้านหลังนี้จักตารางเมตรว่าติค่ะ จักห้องนอนจักตารางเมตรว่าติค่ะ ห้องบ้านหลังนี้ก็ประมาณ 300 เนาะค่ะ 300 กว่าตารางเมตร 320 ตารางเมตร พื้นที่ใช้สอยก่อสร้างทั้งหมดเลยเนาะค่ะ มีจักห้องนอนว่าติค่ะ ห้องนอนสี่ห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ แล้วก็สองห้องโถงรับแขก ชั้น 1 ชั้น 2 เนาะค่ะ สองห้อง แล้วก็หนึ่งห้องครัวฝรั่ง หนึ่งห้องครัวไทยนะคะ แล้วก็อิหยังอีกอะ สองระเบียงหน้าหลังชั้น 2 นะคะ แล้วก็ห้องเก็บของหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็ห้องซักผ้าห้องหนึ่งเนาะค่ะ <coughs> แล้วก็เป็นห้องอันเก็บเครื่องซักผ้า ห้องซักผ้าว่าซั่นเถาะเนาะค่ะ อีกห้องหนึ่ง ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่ค่ะเนาะค่ะ สำหรับส้มโอเอง เพราะว่าส้มโอบ่คิดว่าของสิมีบ้านหลังประมาณนี้เนาะค่ะ แต่ส่ำนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วนะคะ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ก็เบิดไปหลายแล้วค่ะ ค่อนข้างจะหลายเนาะ แต่ก็ค่อยเป็นค่อยไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะ บ่ได้ฟ้าว เพราะว่าเจ้าของบ่ทันสิไปอยู่เดี๋ยวนี้เนาะค่ะ ก็ใช้เวลาอีกหลาย อีกโดนอยู่กว่าสิได้กลับไปอยู่ไทยเนาะค่ะ ก็เฮ็ดถิ่มไว้ ไอ้แฟงว่า คันบ่เฮ็ดในภายในอันนั้น 2 ปี อันนี้บ้านหลังนี้เฮ็ดได้เกือบ 2 ปีแล้วเด้ค่ะ เนี่ย บ้านหลังนี้ 2 ปีเต็มแล้ว เพราะว่าคันถ้าสิรอเฮ็ดอีกประมาณจัก 7 ปีข้างหน้า จั่งค่อยสิเฮ็ดนี่ คือแพงมากเลยค่ะ ทั้งค่าของ ทั้งค่าช่างนี่ แพงดับเบิล คันถ้าเฮ็ดตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วนี่ก็ยังโอเคแม่นบ่ เนาะค่ะ ถ้าเฮ็ดอีก 7 ปีนี่ บ้านหลังขนาดนี้บ่ได้เด้อค่ะ <laughs> แพง อันนั้น 6-7 ล้านนี่บ่ได้เลยนะ บ้านหลังขนาดนี้เด้ ถ้าภายใน 7 ปีข้างหน้าค่ะ เพราะว่าของอุปกรณ์การก่อสร้างแพง แล้วก็ค่าช่าง ค่าผู้รับเหมานี่ โอ้ย บ่อยากเว้าถึงเลยค่ะ แพงมาก บอกไว้เลยเนาะ อันนั้นผู้รับเหมาเว้าดอกว่า เขาว่าถ้าบ่เฮ็ดภายในปีนี้นี่ มันสิแพงขึ้นทุกปีเด้ เพิ่นว่าอุปกรณ์การก่อสร้างอะ ช่างว่าเนาะ อันนี้ก็คือช่างอัน เพิ่นมาเดินแอร์ให้เนาะค่ะ เดินอันสายน้ำยาแอร์ให้ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลาโดนอยู่เด้นี่ เพิ่นมาเฮ็ดตั้งแต่เที่ยงจนว่าค่ำกัก จนว่ามืดแหมค่ะ จั่งค่อยได้กลับบ้าน บ่แม่นว่าง่ายๆ เด้อ ซั่นดอกว่า เพราะว่ามันเป็นงานสูงเนาะ บ้านส้มโอมันสูงเด้ มันสูงจากอันยกระดับพื้นดินก็ตั้งว่าเมตรหนึ่งแม่นบ่ค่ะ สูงตั้งแต่พื้นดินไปฮอดหลังคา 11 เมตรอะ <laughs> แพง สูงมากเนาะ ติดไว้คร่าวๆ ซะก่อนสองตัวเนาะค่ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้ไปอยู่นะค่ะ แต่ว่าเดือนสิงหานี่บ่แน่ อาจจะได้เอาลงอีกเนาะค่ะ อันนี้ติดไว้ห้องนอน ห้องนอนสองห้อง ห้องลูกสาวกับห้องไอ้แฟรงค์กับห้องส้มโอนี่ล่ะค่ะ นำกัน ติดสองห้องก่อนว่าซั่นว่า รอเบิ่งเดือนสิงหาอีกเทื่อนึงว่าจะได้เอาลงอีกเนาะค่ะ ค่อยเฮ็ดค่อยไปจั่งซี้นะค่ะ บ้านหลังนี้ประมาณจักบาทว่าติค่ะ ยังตอบบ่ทันได้ มันบ่ทันได้นิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรอให้มันนิ่งก่อน แต่ตอนนี้ก็เบิดหลายแน่แล้วค่ะ เคิ่งสิบแล้ว เกินเคิ่งสิบแล้วค่ะตอนนี้ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะค่ะ บ่ฟ้าวบ่ฟั่ง เพราะว่าทางส้มโอกับไอ้แฟรงค์ก็มีเวลาค่อนข้างจะอีกหลายปีกว่าสิได้กลับไปอยู่ไทยเนาะค่ะ ก็ให้สร้างไว้ให้อีพ่ออีแม่เพิ่นเบิ่งไว้ให้ เฝ้าไว้ให้เนาะค่ะ คนหยังก็เอิ้นว่าหยัง คนอยู่บ่ได้สร้าง คนสร้างบ่ได้อยู่ เขาว่า <laughs> เนาะ ผู้มีบุญแม่นพ่อกับแม่ได้อยู่บ้านหลังละหลายล้านเนาะค่ะ แต่ว่าอั่นพวกส้มโอก็กลับทุกปีเนาะค่ะ เวลาลูกสาวปิดเทอมใหญ่จั่งซี้ก็กลับได้เป็นเดือนเนาะค่ะ เดือนหนึ่งเนาะค่ะ กลับเทื่อหนึ่งก็กลับได้เทื่อละเดือนเนาะค่ะ ช่วงเด็กน้อยปิดเทอมใหญ่จั่งซี้นะ บ้านส้มโอก็ค่อนข้างจะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ ใกล้ถึงใกล้แล้ว ดีใจนะคะ เพราะว่าใกล้สิได้พักผ่อนสมองแล้ว เพราะว่าเฮ็ดงานนั่น หาช่างแต่ละคนนี่ต้องปวดหัวเด้อค่ะ ช่างแต่ละคนนี่บ่ค่อยอยากสิรับผิดชอบงานส่ำใดเด้ สิบอกให้เนาะ คอยเปลี่ยนช่างไปเรื่อยเนาะ มันบ่แม่นง่ายๆ เด้ เฮ็ดงานก่อสร้างก็ได้ หาช่างเฮ็ดงานก่อสร้างก็ได้ค่ะ หาบางคนเขาก็บ่รับผิดชอบงาน บางคนเขาก็มักง่ายเนาะค่ะ เฮาเป็นคนนั่นหาช่างเองเนาะค่ะ คุมงานเอง มันก็ค่อนข้างจะปวดหัวแหน่จั่งซี้นะค่ะ อันนี้อ้ายแฟรงค์ลาวก็มาเดินสายไฟเนาะค่ะ สายไฟต่อเข้าแท็งก์น้ำแหมค่ะ เครื่องกรองน้ำแหมค่ะ ตั้งแต่มาประเทศไทยนางบ่ได้พักจักมื้อเด้นะคะ เริ่มงานตั้งแต่ 6 โมงเช้าพู้น <laughs> เพิ่นว่าคันบ่เริ่มเฮ็ดงานตั้งแต่เช้านี่คือเฮ็ดบ่ได้เด้ มันแดดว่าซั่น มันร้อนว่าซั่นว่า ต้องเฮ็ดตั้งแต่นั่นตะเว็นยังบ่ทันได้ขึ้นพู้นล่ะ <laughs> อ้ายแฟรงค์ลาวว่า มาช่วงนี้ไคแหน่อยู่ มันบ่ร้อนปานใดลาวว่าเนาะค่ะ แต่ว่าก็เริ่มสิร้อนแหน่แล้วเด้ลาวว่า <laughs> แต่ก็ดีกว่าเดือนสิงหาอยู่ว่าซั่นลาวว่า ทุกเทื่อนี่สิมาตั้งแต่เฉพาะเดือนสิงหาบ่ค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยปิดเทอมใหญ่เนาะ แต่ว่าช่วงก่อสร้างนี่คืออ้ายแฟรงค์บินมาสองรอบ บินกลับไทยสองรอบเนาะค่ะ รอบแรกก็ประมาณเดือนนี้ รอบสองก็คือเดือนสิงหาเนาะค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงการก่อสร้างเนาะ เราจะต้องบินมาสั่งงาน บินมาตรวจงาน บินมาเบิ่งงานจั่งซี้นะค่ะ ว่ามันได้ตามเป้าบ่ ได้มาตรฐานบ่จั่งซี้นะค่ะ เนาะ อันนี้เพิ่นก็ซื้อแท็งก์น้ำมาวางไว้ 2,000 ลิตรเนาะค่ะ อันนั้นแท็งก์น้ำเฮ็ดไว้สำหรับให้พ่อเฒ่า เพิ่นว่าพ่อเฒ่าไว้แต่หดผักหดสวน เพิ่นว่าเนาะ แล้วก็เดินท่อน้ำ เดินท่อสายไฟ เดินอิหยังของลาวเองอะล่ะค่ะ พ่อเฒ่ากับลูกเขยเว้าภาษาเยอรมันก็เป็นเด้อพ่อเฒ่า <laughs> อยู่ไปอยู่มาลูกเขยสอนเว้าภาษาเยอรมันนางก็เว้าเป็นแน่แล้วเด้ลาวว่า Langsam ก็ว่าเป็น Pause ก็ว่าเป็น อิหยังก็ kaputt ลาวก็เว้าเป็นเด้ อีพ่อข้อยลาวจำได้เบิด <laughs> อยู่กับลูกเขยหลาย ซอยงานลูกเขยเนาะค่ะ เป็นลูกมือให้ลูกเขย หยิบนั่นหยิบนี่ ส่งงานให้เขาจั่งซี้นะค่ะ นางก็จำคำศัพท์ได้แน่หลายคำแล้วเด้ เก่งกว่าลูกเขยพู้นเด้ ลาวธรรมดาเด้อพ่อข้อย <laughs> พ่อเฒ่ากับลูกเขยว่าติว่านะ มื้อหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งไปนำกัน ขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งไปซื้อท่อน้ำนำกันแหมค่ะ แต่อยากหัว แต่อยากหัว ฝากกดติดตามส้มโอเมียฝรั่งเยอรมันแหน่เด้อค่ะ ไปละค่ะ พ้อกันใหม่เด้อจ้า